สามีกรนดังมากลูกในท้องจะได้ยินจนรบกวนการพักผ่อนของลูกไหมนะคะ ก็ถามว่าจริงๆแล้วค่ะเด็กในท้องเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เอาเป็นว่าหูเราอ่ะได้ยินประมาณไหนอ่ะก็ลบลงไปสักครึ่งหนึ่งก็จะไปถึงเด็ก เพราะว่าในส่วนของเด็กค่ะมันต้องผ่านผนังหน้าท้องผ่านมดลูกผ่านน้ำคร่ำกว่าจะไปถึงเด็กเนาะแต่ถามว่าเสียงที่เข้าไปถึงเด็กเนี่ยจะรบกวนเด็กจนถึงขั้นทำให้เด็กไม่นอนไหมเนี่ยบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่ามันเคยมีงานวิจัยอะค่ะ คือเหมือนกับเป็นการทดสอบเล่นๆนะคะของต่างประเทศนะคะ เขาเอาเรียกว่าถึงขั้นเรียกว่าเปิดเพลง เปิดเพลงแบบเป็นเพลงร็อกอย่างเงี้ยให้เด็กฟังอะค่ะ ปรากฏว่าเด็ก happy นะคะ คือการที่มีเสียงเข้าไปกระตุ้นแล้วเด็กได้ยินนะคะ ไม่ใช่การรบกวนเด็กนะคะ แต่เป็นตัวที่กระตุ้นให้ระบบประสาทของเขามีการพัฒนาการได้ดีด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆให้ถือว่าเหมือนกับคุณพ่อเสียงกรนพ่อก็คือเหมือนพ่อกำลังร้องเพลงให้ลูกฟังก็ได้นะคะ มองเป็นแง่ดี แต่คุณแม่อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรือเปล่า อันนี้คือหมอขำๆนะ แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลค่ะ คนที่นอนไม่พอคือคุณแม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับน้องนะคะ น้องก็คงแข็งแรงดีและคงมีความสุขอะค่ะ ว่าคุณพ่อร้องเพลงให้ฟังทั้งคืนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยค่ะ